นี่ใครเนี่ย นี่ใครเอ่ย
ตั้งใจยังอะนะพี่เก่งตั้งใจตกยัง
เดี๋ยวนี่เพิ่งอิ่มโถ่เอ้ย
กำลังย่อยเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจุกใช่ไหมกินอิ่มอย่าเพิ่งทำงานหนัก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจุก
เราก็เป็นดาราได้เหมือนกัน
น่ะ <laughs> เดี๋ยวออกทั่วโลกเลยค่ะ
อ่า
อ้า
อ่าทำงานแล้วทำงานแล้วเว้ย
วเว้ ยโอ้ยทำงานแล้วเว้ยทำงานแล้วเว้ย
เออคุ้มค่าหน่อย
ทำงานแล้ว
อาจารย์ผม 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 ให้มันทุกอย่างมันเสร็จสิ้นก่อน
ไปไปไปถ่ายใกล้ๆไปถ่ายใกล้ๆเลยนะน่ะ
ให้มันเสร็จสิ้นก่อน
ถ่ายปลาหมึกแล้วไม่ต้องถ่ายคน
โอ้ยปลา
โอ้ยเนี่ยอ
โอ้
เอ้า
ย่างนี้ต้องสมควรถ่าย
ย ไม่นับไม่นับไม่นับ
เอา เอาเอา
ปลาอะไรเนี่ย
ไอ้
เป้าเหรอ
หายเป้าอยู่ไม่ใช่เหรอตะกี้แน่หายเป้าอยู่อ่ะ
อะไรเป้าเหรอ
หายเป้าอยู่อ่ะโอ้ยพอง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 
ไอ้ อะไร
โอ้ยโอ้ย
พองพอง
อะไรอะไรไม่ว่าเนี่ยติดลบด้วย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
พอง
โอ้ยมีพองด้วย
อย่างนี้ติดลบ
คะแนนใช่ไหม
พองเลยพองเลย
ครับ
นักลิงนักลิงลบหนึ่งแล้ว
มือโน่มีใครตกได้ไม่มีใครตกได้
ใช่ไหม อย่างนี้ต้องตามเป้าแล้วค่ะ
ไม่ตกเลยกูตกเป้า
ทางนี้ต้องเป้าแล้วค่ะ
ตั้งแต่
สายันสัญญา
ตั้งแต่ตั้งแต่วัดทีแรกแล้วแม่งวิ่งดึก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 ไม่ใช่อะมั้ง
ยัง
อ้าย
ยังเครื่องไอ้นี่อยู่เลยพี่เก่งไอ้ขนน่ะ โอ้โหปั่นไฟแม่งขึ้นรอบลำเรือเลย
มีผลเหรอครับ
พอดับไฟจะครอบแม่งหายเกี้ยง
ผมมาไกลต่อ ผมมาไกลต่อ โอ้โห กุแลล้วนๆกระชากไปทีเดียวเท่านั้นน่ะมันขึ้นเรือหมดเลย
ปีนี้ปีนี้ยังไม่เจอจัดจัดๆปีนั้นครอบทีเดียวเจ็ดร้อยกว่าโล
โอ้เห็นแล้วแบบ
เบิกนี่นะ
อ่าดูแลครับ
แหลแหลเยอะ ก็กระชากไฟผมบอกให้ต่อกระชากไฟเลยมันจะได้ไปพอกระชากตูมแบบแม่งขึ้นเลย โอ้โหพอขึ้นมาเยอะเกล็ดมันหลุดง่ายไงกระเด็นไงดิ้นกระเด็น
ร่วงตัวเลยอะ
พวกผมแม่งมีแต่เกล็ดอะตัวมีแต่เกล็ดอะ ถุงดำอ่ะถุงดำใหญ่อ่ะถุงใส่ขยะสี่ถุงอ่ะ ไปต่อบอกเฮ้ยต่อหาที่เก็บก่อนหรือไม่ก็เอาเอาเข้าเอาเข้าฝั่งก่อน.